สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเบาะแสแม่มีหนุ่มใหม่โปรไฟล์สุดปังสาวๆหมายปองรอแม่พูดเองกระแสแม่มีรักใหม่มาแรงเพจเจ๊มอยร้อยแปดรีโพสต์ข้อความเก่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถ้าแม่มีความรักใหม่ก็ดีใจกับแม่เห็นแม่โสดเลี้ยงลูกมาตั้งหลายปีก็เชียร์อยากให้แม่ move on มาตลอดจะได้หลุดจากวงจรเดิมๆวันนี้ได้ข่าวมาว่าแม่มีหนุ่มใหม่มาแล้วนะดูมุ้งมิ้งน่ารักเหมาะกันมากแถมอายุผู้น่าจะน้อยกว่าคนแบบแม่ต้องเจอรักที่ดีและมีคนดูแลปลออยากขุดคุยรักของแม่อยากให้แม่ชิวๆแค่ร่วมยินดีก็พอพร้อมแคปชั่นว่ามึงจำโพสต์นี้กูได้ไหมตอนนี้ข่าวเริ่มกระพืออีกแล้วนะแม่เลิกลักดูมีพิรุธแหละถ้าหนุ่มที่แม่คุยด้วยเป็นคนเดียวกับที่อีเมลบอกจริงๆกูจะดีใจมากแม้ว่าผู้ใหม่แม่จะเด็กกว่าแต่โปรไฟล์เลิศปังเป็นที่หมายปองของสาวๆกูนี่กรี๊ดมากฮั่นแน่หนูเห็นแม่มาตามไปเม้นเกือบทุกรูปเลยนะแต่รอแม่พร้อมและออกมาพูดเองดีกว่าด้วยรัก แฮชแท็ก ไอพิมเมียทุกคนท่ามกลางคอมเมนต์ชี้เป้าโยงแม่แอปทักษะออนพร้อมอยากรู้หนุ่มที่สาวๆหมายปองคนนั้นคือใครบางก็โยงเป้าไปที่หนุ่มๆที่สงสัยจะเข้าข่าวพร้อมให้กำลังใจเชียร์แม่แอปจำนวนมากอาทิถ้าเป็นอจริงๆอยากให้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคนรักเขาเยอะขนาดไหนขอให้มีความสุขกับรักครั้งนี้นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้จริงขอให้คนที่รักแม่นางจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักแม่นะผู้อะไรเดาไม่ออกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่าสืบหาผู้ชายเลยหมอลักษณ์ฟันธงไว้แล้วว่าแม่จะมีแต่ห้ามเปิดเผยในรายการสามแซ่บคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเด็กกว่าแน่ๆล่ะคนเนี้ยโปรไฟล์เลิศเป็นสัตวแพทย์ปังเป็นดาราด้วยเม้นเยอะอยู่นะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมมีข่าวแม่หรือจะเป็นจริงเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ